ไอ ดี นะคะ ไอ ดี ห้องนะคะ สองเจ็ดแปด นะคะ เจ็ดแปดสี่เจ็ดเจ็ด นะคะ เป็นห้องอัดตัวทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ ใช่เนาะ
ที่ใครรักเธอ ให้จบที่ใจของเธอให้ใคร โอ้ความรักมันช่างโหดร้ายกับคนที่ไม่ควรเข้า
ใครเข้ามาใหม่ทักทายได้นะคะ
แต่ผิดที่ใจยังจะรักเธอ เพราะเธอไม่เคยรักและยังไม่หยุดเพ้อแม้ต้องเจอกับความช้ำใจ
ออมมือให้ผมด้วยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า
เรานั่นแหละต้องออมมือให้เจ๊
มาใหม่ครับ จะทักทายสักหน่อย
คนดูอะต้องออมมือให้เจ๊นะ อย่าหนักกับเจ๊นะ ห้ามลุมได้ไหมอ่ะ ห้ามลุมได้ไหมอ่ะ ถ้าลุมนี่สู้ไม่ได้นะ
ช่วยกันกดหน่อย